สั้นๆเนาะเพราะเพิ่งเข้ามาบริษัทครั้งแรกด้วยนะครับ วันนี้ครับพี่นายเนี่ยนะครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ <laughs> ชื่อสมควรสุประเสริฐจ้ะ
เดี๋ยวก่อนเหมือนเดิมฉันยังมีชีวิตอยู่
ฉันมีชีวิตอยู่ ฉันดีพร้อม ฉันทำได้
นะครับ ทีนี้นะครับ วันนี้พี่นายครับ ทำไมนะครับ เริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ มีหลายท่านในห้องนี้ครับ เป็น PM1 PM2 PM3 PM4 นะครับ แต่พี่นายเนี่ยเพิ่งปิด PM4 เมื่อคืนตบมือให้หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจปิด PM4 แล้วค่อยเริ่มต้นแนะนำคน บอกหน่อย
เพราะว่า มีรายได้เลย
มีรายได้เลยนะครับทำไมความแตกต่าง เพราะวันนั้นคุยกันตอนเข้าไปคุยครั้งแรก พี่นายบอกว่าพี่ยังไม่แนะนำใครนะ พี่ขอปิด PM4 ก่อน พี่แนะนำทำไมถึงคิดมีแนวทางคิดว่าขอปิด PM4 ก่อน แล้วค่อยเริ่มต้นแนะนำ
จริงๆอะว่าที่นาย ปิดตรงนี้เนาะพี่นายก็พูดไม่เป็นเพิ่งเข้าใหม่นะคะ ขออภัยด้วย แต่ว่ามีความตั้งใจว่า ผลิตภัณฑ์เพิ่นดีพอกินแล้วดีใช่ไหมมั่นใจไปบอกคนอื่นได้ แล้วก็จะปิดอันนี้ก่อนแล้วก็จะทำงานเลยจ้ะ
นะครับ แล้วทำไมตอน PM1 ก็ทำได้ทำไมถึงมาเลือก PM4 เลย
ไม่ชอบที่แบบว่า สูงสุดเลยจ้ะ
ทีเดียวครับ เพราะว่าปิด PM1 เนี่ย PM2 PM3 เนี่ยผลประโยชน์มันได้ 10% 13% 17% แต่เริ่มต้น PM4 ได้ 20% เลย ความแตกต่างของรายได้มันเห็นอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ตัดสินใจปิด PM4 แล้วเริ่มต้นทำธุรกิจอย่างจริงจังนะครับตบมือให้พี่นายหน่อยครับ นั่งนี้ก่อนไม่เป็นไรนะครับ อันนี้พี่นาเดียเลยนะครับ ได้ประโยชน์ยังไงบอกหน่อย แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อภารณีสันติพงศ์นะคะ ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันดีพร้อม ฉันทำได้ค่ะ
นะครับ ได้ประโยชน์ยังไงบอกหน่อยครับ
ประโยชน์นะคะที่กลับจาก นครนายก
ครับ
นาเดียได้เรียนรู้ฐานที่1ถึงฐานที่6แล้วก็10ขั้นตอนธุรกิจ พอนาเดียกลับมานาเดียเริ่มมือทำเลย ลิสต์รายชื่อญาติพี่น้องเพื่อน แล้วก็บุคคลทั่วไป นาเดียก็โทรเลย แล้วก็วันนั้นนาเดียไปซีคอน นาเดียเอาโปรชัวไปแจก100ใบ นาเดียได้ผลกลับมาเกินคาด พอนาเดียกลับมาที่ร้านอีกวันหนึ่ง ลูกค้าโทรมาแล้ว พี่นาเดียที่แจกใบโปรชัวที่ซีคอนใช่ไหม พี่บอกอ๋อใช่ เขาก็สนใจผลิตภัณฑ์ วันนั้นนาเดียขายผลิตภัณฑ์ได้ดีมาก บางคนก็อยู่พิษณุโลก อยู่ชัยภูมิ อยู่ศรีนครินทร์วันนั้นนาเดียวันที่1นาเดียเข้ามาซื้อของที่บริษัท ก็ให้ที่บริษัทส่งให้เลยที่พิษณุโลก นาเดียก็ติดตามผลงานนะคือโทรไปว่าน้องทานเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าพี่ก็ทานก็โอเคนะแต่ว่าตอนนี้หนูยังไม่รู้หรอกหนูต้องทานไปเรื่อยๆ ทานให้ได้หลายเดือนก่อน แต่ถ้าหนูทานหมดหนูมาสมัครสมาชิกกับพี่ได้ เพราะว่าหนูจะได้ฟรีกาแฟ1กล่อง
อืม
สมาชิก300
อืม
แต่ตอนนี้หนูซื้อราคาเต็ม
อ่า
แต่ถ้าหนูสมัครสมาชิกกับพี่หนูลดเลยราคาสมาชิก
อ่า
เขาก็ตอบโจทย์ทุกคนเลยวันหนึ่งนาเดียขายของนะนาเดียรับลูกค้า10กว่าคนนาเดียทั้งพูดไปแบบว่า มันเมื่อยและเหนื่อยไงแต่ว่ามันก็ได้ผลตอบแทนมา
อ่า
แล้ววันที่11เนี่ยเดี๋ยวนาเดียต้องเข้ามาซื้อของแล้วเพราะว่ามีลูกค้า
อ่า อืม
ที่ได้ใบโปรชัวนาเดีย
อืม
ก็โทรมา
อืม
นาเดียไปโรงพยาบาลนาเดียก็แจกนะ
อ่า
แจกแม้กระทั่งพยาบาลหมอ
อืม
<laughs> แจกหมดเลยแล้วเขาก็ถามว่า นาเดียสุขภาพดีบอกว่าอ๋อนาเดียกินตัวนี้แต่ยาหมอนาเดียก็กิน
อ่า
นาเดียไปทานข้าวนาเดียก็แจ
อืม
กหมดเลยแต่ได้กลับมาดีมาก
ไหม
ค่ะ
อ่ะ ถามหน่อยการแจกเบอร์ชัวร์แบบใบปลิวพวกเนี้ยที่ห้างอ่ะ มันยากไหม
ไม่ยากนะ
อ่ะ
นาเดียแบบว่าเจอใครนาเดียช่วยหน่อยค่ะเนี่ยนาเดียทำอยู่ทานดีจริงถ้าสนใจยังไงโทรหานาเดียนะเพราะว่าเราไม่มีเวลาอธิบายให้เขา
อ่า
เพราะว่าคนเยอะมากเพราะช่วงวันที่นาเดียไปซีคอนน่ะ
อืม
มันมีกิจกรรมงานของซีคอนที่ห้าง
อืม
นาเดียเดินแจกหมดเลยจนพี่สาวบอกว่าอุ้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ยแกไปเดินแจกแล้วแกก็เต้นของแกไปเรื่อย
อืมสุดยอด เออเออ
เลยบอกไม่ฉันสนุกของฉัน
อ่าเห็นไหม
ใครจะคิดยังไงก็ช่างแต่ฉันสนุกและฉันก็ คือ100 กว่าใบอ่ะได้ผลตอบแทนมา 20-30 คนก็ดีแล้ว
คุ้มไหม
เพราะบางคนอ่ะเขาซื้อไม่ใช่กล่องสองกล่อง
อ่า
เพราะว่านาเดียขายนาเดียก็อธิบายว่าคนเป็นโรคต้องกินยังไงนาเดียขายเป็นเซตเลยค่ะ
อืมเห็นไหม
เบต้าฟูดเซซามีนแล้วก็วากาเมะ ค่ะ
อืม
ที่นาเดียขายตอนนี้นะแต่กาแฟนี่ส่วนมากก็นาเดียสั่งมานาเดียจะให้พวกกลุ่มทัวร์จีน
อืม อืม
เขาทานเพราะเขาชอบทานกาแฟ วันนี้กลุ่มทัวร์จีนก็มาร้านนาเดียประมาณช่วงบ่าย
อืม
นาเดียก็ต้อง ขายกาแฟเขาเพราะว่า ไกด์เขาสั่งมา30 แก้วแต่นาเดียขายเขาแก้วละ40
อืม อ่าเห็นไหมสุดยอดไหม อ่า อ่ะทีนี้นะครับอยากให้ทุกคนเห็นอะไรพี่นาเดียเข้ามาทำธุรกิจพร้อมมิตรนานหรือยัง
ประมาณได้5 เดือนได้แล้วนะ
แค่ 5 เดือนนะครับ
นาเดียมาวันเดือนพฤศจิกาค่ะ
อ่ะ ทีเนี้ยอยากให้ทุกคนดูตรงไหนวันนี้ใครมาทำ1 ปีแล้ว ใครเลยปีละมีไหม ขอมือคนเลยปีหน่อย เลย2 ปีหน่อย ทำบ้างไหมทำเหมือนพี่นาเดียบ้างไหม
ทำ
มีไหม
ทำแต่ไม่ค่อยมีเวลาแต่แจกใบเปิดชวนแต่ก็มีวันนี้ก็มีลูกค้า2 เคส
ตบมือให้หน่อยครับ ทีนี้จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าธุรกิจพร้อมมิตรมันง่ายมาก นะครับอย่างพี่นาเดียต้องมี upline ไปไหมหรือไปคนเดียว
ไปคนเดียวค่ะ
ไปคนเดียวด้วย
คนเดียวเพราะว่าไปเรียนมาที่นครนายกคือได้ความรู้มาเยอะมาก เพราะว่า2 วันที่เรียนอ่ะคืออาจารย์ทุกเนี่ยเขาจะวกวนวนวนไปเรื่อยนาเดียก็เลยจำได้ก็จะอธิบายอันไหนไม่เข้าใจนาเดียก็จะโทรถามอัพแล้วว่าอย่างนี้คนเป็นไต คือไปล้างไตต้องทานตัวไหน เดี๋ยววันหลังสงกรานต์นาเดียต้องไปชลบุรีเพราะเขาเป็นโรคไต ใช่นาเดียก็ลุยคนเดียวเลยเพราะอัพเขาอยู่สุราษฎร์ไง
เห็นไหมครับ วันนี้ไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้ว
เพราะรู้ว่าสินค้าดีอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าเรากินแล้วตอบโจทย์เราหายเราก็เลยสามารถที่จะพูดได้ ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนกล้าเหมือนพี่นาเดียไหม อยากสำเร็จไหม อยากมีรายได้ดีๆไหม ถ้าอยากมีรายได้ดีๆอยากมีข้ออ้างอยากมีข้อแม้คนส่วนใหญ่แล้วบอกเลยว่าไม่กล้าออกจาก safe zone ของตัวเอง คำว่า safe zone คืออะไร ก็แค่นี้ไงอยู่บ้านไม่กล้าออกไม่อยากออกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความสำเร็จอยากสำเร็จมันมาก่อนมันมานำหน้านะครับพี่นาเดียไงเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยไม่สนใจนะครับไม่ได้คิดว่าจะเอาหรือไม่เอา ถ้าคิดว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เอาเบอร์ชัวร์เดี๋ยวเขาจะไม่ซื้อเสียเวลาเปล่าๆถ้าคิดอย่างนี้ ได้ไหม แต่วันนี้พี่นาเดียแจก100 ใบได้มา20 คน คุ้มไหม ฉะนั้นนะตบมือพี่นาเดียเป็นแบบอย่างที่ดีของพี่นาเดียมากครับ สุดยอดมากนะมาแนะนำชื่อ อีกทีนึง
สวัสดีค่ะชื่อเนรมิตจารลีนะคะอายุ50 ปีค่ะ ก็หลังจากที่เข้าคอร์สที่นครนายกนะคะก็วันที่28ที่ผ่านมาก็คือเดินทางกลับที่อุบลราชธานีค่ะก็ไปเจองานเป็นงานแต่งงานของน้องสาวนะคะน้องสาวกลับมาจากออสเตรเลียค่ะก็แจกโบชัวร์ค่ะตามที่ฟังที่อาจารย์ท่านแบบแนะนำวิธีการทำงานนะคะก็คือแขกมาร่วมงานก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ ก็คือแจกโบชัวร์ให้แล้วก็พยายามติดตามนะคะ ก็แนะนำมีโอกาสก็ชงกาแฟให้ทานกันค่ะทุกคนก็ประทับใจนะคะ แม้แต่ตัวน้องเขยเองก็ประทับใจค่ะประทับใจกาแฟพร้อมมิตรของเรานะคะแล้วก็มีเวลาที่ติดตามที่เรา คล้ายๆว่าเราไปปลูกเมล็ดไว้อะค่ะก็ไปติดตามไว้นะคะก็มีวันหนึ่งไปได้มาก็ 4-5 เคสเลยค่ะวันหนึ่งอะไปกับน้อง downline น้องอุทัยที่อยู่ที่อุบลนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาก็ ที่เราไปสร้างไว้เขาก็ตอบรับดีนะคะเขาก็ชื่นชมผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ดีอะค่ะ แล้วก็วันที่เท่าไหร่2-3 วันที่ผ่านมาไปที่ชลบุรีอีกรอบนึง
อ่ะ
ก็จะมีผู้มุ่งหวังอยู่ที่ชลบุรีก็โอเคค่ะเขา ทานกาแฟค่ะ
ทานกาแฟ
ที่ชลบุรีค่ะ
อืม
ก็โอเคเขาก็ทานอย่างต่อเนื่องอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็คิดว่ากลับมาเพิ่งจะมาจากชลบุรีเมื่อเช้านี้เนาะก็คิดว่าจะไปตามทีมงานที่สมุทรปราการอีกรอบนึง
อืม
น่าจะประมาณ 2-3 วันก็จะกลับอุบลอีกอะค่ะ
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับ
เพราะว่าเมื่อเช้า ที่อุบลราชธานีโทรมาเบต้าฟู้ด4 กล่องค่ะ
เห็นไหมครับ อีกท่านหนึ่งครับที่ไม่มีข้ออ้าง นะครับไปเข้าคอร์สมารู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะสำเร็จแต่บางคนรู้เหมือนกันแหละรู้ว่าทำแบบเนี้ยสำเร็จแต่ทำไมไม่ทำ ทำไมถึงไม่ทำ อยู่ที่ตรงนี้ถูกปะ แต่ถ้าวันนี้ท่านไปเรียนรู้นะครับคอร์สต่างๆอ่ะดีมากๆเลยนะครับแล้วคอร์สเหล่านี้ต้องบอกเลยว่าสามารถนำมาใช้จริงคนที่สำเร็จ เขาใช้มาแล้วนะครับวันนี้ก็อยากทุกคนนะครับ ให้พี่ทั้ง3ท่านเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้เห็นว่าการทำธุรกิจพร้อมมิตรมันง่ายแค่ท่านลงมือทำตบมือพี่ทั้ง3ท่านหน่อยครับ ขอบคุณครับพี่นายครับ ครับ ขอบคุณครับเสร็จแล้วครับนะครับ เรียบร้อยเนาะครับ
สุดยอดนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณรัชกิจด้วยนะครับ